ไม่ถนัดในการ แกะขนุนนะคะ เขาเอามาให้ก็เลยต้องลอง
โอ้ยเราบ่ได้อันนั้นตั้งหลายมื้อเนาะ
เก็บไว้นานเกินเห็นไหม มาชิมนะครับคุณลุงมันเป็นมันใช้ได้ไหมนี่ ทำไมมัน
เสียดาย
ได้เนาะ
นี่อีกลูกหนึ่งเนาะ สวยเลย
เราเก็บไว้นานเกินค่ะ
ดูแต่ก็ พอกินได้อยู่
ไปมาชิมให้แม่หน่อย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ ให้มา ชิมนะครับ
ที่เราต้อง มาชำแหละมาไอ้ขนุนเองเพราะว่าอะไรคะ มีดที่เราใช้ในการ แกะ
ติด
ขนุนนะคะ มันติดยางมันจะติดนะวันนี้คุณลุงจะไปสาธิตว่า
ยางขนุนใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยววันนี้จะ บอกวิธีเอายางออกจาก มีดนะครับยางขนุนออกจากมีด
มีหลายวิธีใช่ไหมคุณลุง
สโลแกนคุณลุงง่ายนิดเดียว
Okay.
มันมีหลายวิธีนะคะว่าจะใช้วิธีไหน
มีหลายวิธี วิธีนี้ไม่ต้องยากครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีเดียวครับ
ใช่ค่ะมีดที่มันติดยางค่ะ
ครับตอนนี้ปอกก่อน
พอแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้คุณลุง
ครับอยากกินแล้วครับ
ค่ะ
เอามาซิมแหน่จักหน่อย จักอันเนี่ยแซ่บบ่ปะ
ชิมเบิ่งมันพันอีหยังบ่คั่นเพิ่น
จังว่า
ข้างบ้านเพิ่นให้มาก็เลยลองแกะเบิ่งมันเป็นจั่งใด
พันหยังพี่น้องเนี่ย
บ่รู้พันธุ์เลยค่ะเพิ่นให้
แซ่บอยู่
ป้าก็ย้านยางติดมือคือกันห่อถุงถุงใหม่เลยค่ะถุงใหม่นี่
ขอบพระคุณหลายๆครับ FC
หวานบ่ลุง
หวานจ้า ถ้าบักทุเรียนจาก FC ทั้งคุณหารอยู่เด้อจ้า คุณหารศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟจ้า
หวานอยู่
เห็นแต่กบบักซีดาอยู่หลังฉากน้องมุกดา สิปั่นไปกินอยู่
เอาไปใส่ของหวานจะอร่อย
กลับมาในเมืองก็โทรหาพี่เดือนเด้อ เอาบักทุเรียนมาฝาก
หวานเลยลุงหวานอยู่
หวานจ้าหวาน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี เพื่อนๆ YouTube ทุกบ้านครับผม วันนี้นะครับจะมา พาเอา ยางขนุนนะครับออกจากมีดนะครับ หลายๆบ้านก็คงจะเคย ปอกขนุนแล้วมีด มันติดกับยางนะครับ ปวดหัวเอาอะไรเช็ดแล้วก็ไม่ออก วันนี้นะครับลุงจะพามา ทำนะครับ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ โดยใช้ ไฟเตาแก๊สเรานี่เองครับ ใช้ความร้อนเอายางขนุนออก ทำยังไงเดี๋ยวเปิดแก๊สก่อนนะครับ นี่ เผามันเลย เผาให้มันร้อนนะครับ ระวังมือด้วยนะครับเพื่อนๆ เผาให้มันร้อน ใส่ความร้อนนี่ละในการเอายางขนุนออก จะออกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนั่นร้อนแล้วไหมแล้ว แล้วเราก็เอากระดาษนะครับ มารูดนะครับ ยางขนุนออกจากมีดนะครับ กระดาษต้องหนาๆหน่อยเด้อ ถ้าไม่หนามันจะร้อนมือนะครับ นี่นะครับไหม้แล้วไหม้แล้ว อุ้ยฮ้อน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  นั่นจรึบจรึบ เห็นบ่ ถ้ามันยังไม่ออกอีกแล้วก็เอาลนไฟอีกนะครับ แม่แม่ โอ้ย ร้อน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 อันนี้ขนาดใช้กระดาษหนามากแล้วนะครับนี่ แล้วก็เผานะครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวมันจะ โดนมือเรา ไฟร้อนมากนะครับ เห็นไหมครับ ออกไปบางส่วนแล้วนะครับ